วันนี้ต้องสวมหน้ากากอนามัยจัดรายการ เนื่องจากว่าเป็นมาตรการทางสาธารณสุขที่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผู้ประกาศข่าวผู้ดำเนินรายการจะต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะที่จัดรายการนะครับเป็นมาตรการทางสาธารณสุขที่ออกมาแล้วก็เข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วยสถานที่การทำงานเนี่ยมีผู้คนจำนวนมากสลับสับเปลี่ยนกันอย่างเช่นในห้องข่าวในสตูดิโออย่างนี้เนี่ยนะฮะก็วันนี้เป็นต้นไปก็จะสวมหน้ากากอนามัยลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ยังคงติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับแน่นอนฮะว่าตอนนี้มีหลากหลายประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงกำลังถูกแสดงความคิดเห็นกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ วางแผนจัดการกับวัคซีนบริหารจัดการจัดหาวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดหรือแม้แต่เรื่องของเตียงเรื่องของกระบวนการขั้นตอนในการรักษาพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ก็มีความกังวลว่าถ้าหากว่าผู้ติดเชื้อมีจำนวนมาก สองพัน กว่าคนขึ้นไปแบบนี้ทุกวันเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยหรือไม่ขณะเดียวกันมาตรการหรือนโยบายในการดูแลพื้นที่ดูแลสังคมดูแลประเทศก็ถูกตั้งคำถามอยู่พอสมควรณวันนี้ในการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นมีการประกาศโดยจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นผู้พิจารณาด้วยอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในการกำหนดมาตรการต่างๆออกมาแต่ว่าณวันนี้ยังคงมีการพูดถึงเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์ทีนี้วันนี้เราตั้งคำถามอย่างนี้ครับว่าสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยการแพร่ระบาดที่เพิ่มมากขึ้นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังเกินกว่า สองพัน รายแล้วก็รวมไปถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ยังต่อเนื่อง ประเทศไทยต้องเข้าสู่การล็อกดาวน์อีกครั้งทั่วทั้งประเทศหรือไม่เราตั้งคำถามอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ว่าวันนี้เราจะไปดูข้อมูลครับมีข้อมูลทั้งทางด้านการแพทย์มีข้อมูลทั้งเรื่องของนโยบายนักการเมืองรัฐบาลว่ามองถึงเรื่องของมาตรการล็อกดาวน์นี้อย่างไรเริ่มต้นวันนี้ไปฟังความคิดความเห็นของคุณหมอกันก่อนนะครับเราตั้งคำถามลักษณะนี้ครับว่าสถานการณ์ณวันนี้กับระลอกที่สามเนี่ยนะฮะ เราถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องมีการล็อกดาวน์ประเทศโดยคุณหมอให้ข้อมูลอย่างนี้ครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีการล็อกดาวน์ประเทศนะครับแต่ว่าต้องมีการกำหนดมาตรการที่เป็นมาตรการกลางออกมาแล้วบังคับใช้เหมือนกันทั้งประเทศครับ ไปดูข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับคุณหมอบอกว่าสถานการณ์ณวันนี้เนี่ยหนักหน่วงมากขึ้นแม้มีการกระจายเชื้อภายในประเทศแต่สถานการณ์ทุกจังหวัดนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันหมดทุกจังหวัดแต่ก็ยังไม่จำเป็นที่ต้องมีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศครับซึ่งลักษณะนี้แตกต่างไปจากเมื่อปีที่ผ่านมาที่เราเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในระลอกแรก ซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราเพิ่งรู้จักกับโควิด สิบเก้า เราเพิ่งรู้จักกับไวรัสชนิดนี้แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องล็อกดาวน์ประเทศแต่คุณหมอแนะนำอย่างนี้ครับ ว่าต้องกำหนดมาตรการกลางออกมาเพื่อครอบคลุมทุกจังหวัดให้เหมือนกันในส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างเช่น สถานบันเทิงที่เป็นแหล่งกระจายเชื้อทั่วประเทศไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่สีแดงเข้มควรปิดสถานบันเทิงทุกพื้นที่ให้เหมือนกันในช่วงที่มีการแพร่ระบาดสูงราวๆสองสัปดาห์ถึงสี่สัปดาห์เพื่อประเมินสถานการณ์ และหากดูเฉพาะในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงเนี่ยนะครับก็จะต้องเพิ่มมาตรการที่เข้มข้นขึ้นไปอย่างเช่นร้านอาหาร ก็ควรที่จะเป็นการซื้อกลับบ้านเท่านั้นส่วนจังหวัดอื่นๆที่มีการระบาดลดน้อยลงมาควรกำหนดให้มีฉากกั้นและระยะเวลาในการรับประทานอาหารภายในร้าน และยิ่งไปกว่านั้นครับที่ต้องเฝ้าระวังก็คือการเคลื่อนย้าย ควรมีการควบคุมการเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดอย่างเช่นในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเว้นแต่กรณีที่มีเหตุจำเป็น
ผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้ให้ระยะเวลา เช่นนับจากนี้เป็นต้นไปสองสัปดาห์ ถ้ามาตรการเหล่านี้ก็ยังไม่ลดลง มีแนวโน้มจะเยอะขึ้นมาอีกเนี่ยมาตรการก็ต้องขันชะเนาะเพิ่มขึ้นไปอีก ถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งผมหวังว่าจะไม่ต้องถึงจุดนั้นที่เราจะต้องปิดดาวทั้งปิดหมดทั้งประเทศ เพราะว่าการปิดทั้งประเทศนั้นก็ส่งผลกระทบค่อนข้างมาก ผมคิดว่าเราเรียนรู้ในหนึ่งปีที่ผ่านมา รู้อย่างเดียวนะครับ มาตรการรอบนี้อย่าอย่าอย่ารีรอในการตัดสินใจ เรากำลังพูดถึงไวรัสที่เราเจอสายพันธุ์สหราชอาณาจักร ซึ่งมันแพร่เร็วกว่าสายพันธุ์ที่เราเจอเมื่อปีที่แล้ว งั้นมาตรการอย่างไรการตัดสินใจต้องเร็วดำเนินการให้เร็ว ได้อีกอย่างนึงคือต้องเข้มงวด ผมคิดว่าเรามีมาตรการหลายอย่างแต่ขาดการกำกับดูแลที่เข้มงวดทำให้เกิดมีคนไม่ทำตามที่บอก แล้วก็กลายเป็นผู้กระจายผมคิดว่าครั้งนี้จำเป็นต้องเด็ดขาด ใครที่ไม่ทำตามนี้ผมคิดว่ามันเกิดประโยชน์ผลเสียกับทั้งประเทศครับผมคิดว่าในช่วงตอนนี้นะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ผมคิดว่าไปอย่างนี้แล้วเฝ้าติดตามดูก่อนครับ
จากมุมมองของคุณหมอนะครับมุมมองทางด้านการแพทย์ไปดูมุมมองของภาคธุรกิจกันบ้างครับนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับมองว่าการล็อกดาวน์ประเทศนั้นยังไม่ควรเกิดขึ้นและก็ไม่เห็นด้วยที่จะมีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศในขณะนี้โดยมองว่าการบังคับใช้มาตรการเข้มในจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดสูงและการดำเนินการปิดสถานที่เสี่ยงรวมไปถึงคำสั่งที่ให้สวมหน้ากากอนามัยเวลาที่ออกนอกเคหสถานเนี่ยถือว่าเป็นข้อปฏิบัติที่ควรเกิดขึ้นในการควบคุมการแพร่ระบาด ทีนี้ก็มองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้นะครับคือเรื่องของวัคซีน วัคซีนในการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดและที่ผ่านมาเนี่ยภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมยกให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติที่ภาครัฐจะต้องเร่งดำเนินการอย่างเร็วที่สุดเพื่อให้ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และเปิดโอกาสการแพร่กระจายเชื้อให้น้อยที่สุดให้ได้ครับ
ยังไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าหลายจังหวัดถ้าไปดูอาจจะมีการติดไม่จำนวนไม่ไม่เยอะนะครับ แล้วก็เพียงแต่ว่าสามารถยังควบคุมดูแลได้ เพราะธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมันอาจจะจำเป็นจะต้องเดินต่อไป แต่ว่า บาง บางบางอันเนี่ยจำเป็นต้องปิดก็ต้องปิดนะครับเราเคยพูดนะฮะตั้งแต่ก่อนที่วัคซีนจะมาด้วยซ้ำเมื่อปีปลายปีที่แล้วเราคุยกันในประชุมของเราว่าเราเสนอให้วัคซีนเป็นวาระแห่งชาติเพราะเรารู้ว่า เราคิดว่าถ้าวัคซีนเนี่ยได้รับการฉีดทุกคนเนี่ยมันก็เท่ากับ หยุดความเสี่ยงทั้งหมดเลย ถูกไหมครับทุกอย่างจะดำเนินได้ปกติอย่างเช่นเหมือนกับตอนนี้เซลล์ก็เริ่มดำเนินได้ปกติอังกฤษก็เริ่มดำเนินธุรกิจได้ปกติทุกอย่างก็จะเริ่มเติบโตกลับมาแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องต้องเร่งรีบในการจัดหาจำนวนวัคซีนเข้ามาให้เพียงพอและเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของผู้ป่วยที่รอเตียงที่ตอนนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญอยู่เนี่ยนะครับล่าสุดทางนายดนุชาพิชยนันท์ครับเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เปิดเผยว่าช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางกองทัพได้จัดรถและทีมแพทย์ไปรับผู้ป่วยที่ติดค้างอยู่ที่บ้านกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนให้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลแล้วกว่า แปดร้อย คนนะครับผู้ป่วยที่รับมาจะนำไปคัดกรองที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับถ้าหากว่าเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการก็จะถูกนำส่งโรงพยาบาลสนามที่มีการจัดเตรียมเอาไว้ส่วนผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่เป็นสีเหลืองก็คืออาการไม่ได้หนักมากเนี่ยนะครับจะถูกส่งไปที่ Hospital แล้วก็ถ้าเป็นสีแดงคืออาการหนักเลยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดก็จะนำส่งรักษาที่โรงพยาบาลหลักนะครับ ทีนี้เราไปดูในมุมของการเมืองกันบ้างนะครับทั้งในมุมของภาครัฐแล้วก็ในมุมของฝ่ายค้านว่ามีความคิดความเห็นอย่างไรกับคำถามที่ว่าณวันนี้จะต้องล็อกดาวน์ประเทศแล้วหรือยังครับ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลมองว่าจริงๆแล้วการออกมาตรการคุมเข้มการระบาดเนี่ยควรที่จะมียุทธศาสตร์จากส่วนกลางก็คือรัฐบาลต้องเป็นผู้กำหนดหลักเกณฑ์ในทุกพื้นที่ทุกจังหวัดให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับส่วนกรณีว่าตัวเลขของไทยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวันนั้นควรล็อกดาวน์หรือไม่เนี่ยคุณวิโรจน์เนี่ยก็เห็นด้วยกับการที่จะมีการล็อกดาวน์แต่ว่าจะเป็นการล็อกดาวน์ที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขเงื่อนไขที่ว่าก็คือจะต้องมีการเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วทำให้เศรษฐกิจในขับเคลื่อนไปได้พร้อมกันนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนลดการเคลื่อนย้ายด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังแนะนำไปยังรัฐบาลอีกครับว่าสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำณขณะนี้ก็คือการโยกเงินงบกลางหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยนะครับมาปรับปรุงระบบ call center ไม่ว่าจะ หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้า หรือว่า หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อดำเนินการจัดสรรจัดสรรเรื่องของเตียงและก็โรงพยาบาลในการรักษาให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยจะดีกว่าและถ้าหากรัฐบาลทุ่มงบส่วนหนึ่งไปดูแลหรือว่าขอความช่วยเหลือจากบริษัทเอกชนที่ทำเกี่ยวกับ call center มาช่วยกันดูแลระบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ผู้ป่วยสามารถมีเตียงรองรับได้มากขึ้นอย่าปล่อยให้บุคลากรทางการแพทย์สู้อยู่คนเดียว
มันสะท้อนแล้วว่าการจัดสรรเตียงตามความเหมาะสมของรัฐบาลนี้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงถ้าเกิดปรากฏว่ารัฐบาล ล็อกเข้มเลยแต่ไม่เยียวยาอะไรสุดท้ายประชาชนที่เขาต้องหาเช้ากินค่ำต้องหารายได้ต้องดูแลลูกเขาต้องหานมให้ลูกเขากินต้องหาข้าวให้พ่อแม่เขากิน เขาก็ต้องเสี่ยงถูกไหมฮะเขากลัวอดตายมากกว่ากลัวติดโรค ดังนั้นเนี่ยมาตร
ของภาครัฐกันบ้างนะครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมชครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยนะครับก็บอกว่าการควบคุมการแพร่ระบาดในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้นเนี่ยให้อำนาจแต่ละจังหวัดในส่วนพื้นที่กรุงเทพส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีผู้ติดเชื้อ สุขก่อนนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยถึงปฏิบัติแนวทางดังกล่าวหรือไม่ส่วนการเพิ่มวันกักตัวของผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศโดยเฉพาะอินเดียปากีสถานและก็บังคลาเทศจาก สิบสี่ วันเป็น ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยนะครับพลเอกณัฐพลก็ย้ำว่าจะเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่อันนี้ต้องหารือกับทางศบคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปปิดท้ายสั้นๆกับกรณีของ ข่าวที่ระบุออกมาว่าจะมีชาวอินเดียเดินทางเข้าประเทศไทยแล้วก็มีการชี้แจงข้อมูลกันต่างๆนานาแล้วว่าจะมีชาวอินเดียเดินทางเข้าประเทศไทยแล้วก็มีการชี้แจงข้อมูลกันต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะครับว่าไม่เป็นความจริงมีการกำหนดมาตรการออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นที่ชัดเจนแล้วโดยกระทรวงการต่างประเทศ ของศบคมีการย้ำเรื่องนี้ไปฟังเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคย้ำอีกครั้งครับบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศยืนยันนะครับว่าไม่มีการออก ซี โอ อี หรือว่าการอนุญาตให้คนที่ไม่มีสัญชาติไทยเดินทางเข้าประเทศไทยไม่มีการออก ซี โอ อี ให้กับชาวอินเดียเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านเครื่องบินเช่าเหมาลำอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้และต้องชี้แจงเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดครับ
ขออนุญาตนำเรียน คำชี้แจงจากกระทรวงต่างประเทศนะคะก็อธิบายชัดเจนว่าได้มีการตรวจสอบไปยังสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลไทยในอินเดียนะคะพบว่าไม่ได้มีการออก ซี โอ อี หรือเราเรียกว่า Certificate of Entry คือไม่ได้มีการออกเอกสารอนุญาตให้พี่น้องชาวอินเดียเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะโดย ซี โอ อี นี้จะเป็นเอกสารที่ สถานทูตออกให้กับบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยเดินทางเข้าประเทศไทยสรุปว่ากระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่าไม่มีการออก ซี โอ อี และตรวจสอบแล้วด้วยนะคะไม่มีการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยเครื่องบินเช่าเหมาลำจากอินเดีย
ยืนยันนะครับว่าไม่มีการอนุญาตให้เดินทางเข้ามา สิ่งหนึ่งที่เป็นความกังวลด้วยสถานการณ์ในอินเดียณขณะนี้ที่ก็ตอนนี้เนี่ยเจอกับโควิด สิบเก้า เนี่ยหนักทีเดียว แล้วก็รวมไปถึงมีความกังวลครับว่าถ้าหากว่ามีการอนุญาตให้ชาวต่างชาติ หรือว่าชาวอินเดียเดินทางเข้ามาในบ้านเราได้เนี่ยมีความกังวลเรื่องของเชื้อที่อาจจะเล็ดลอดเข้ามา แล้วก็ตอกย้ำแล้วก็ซ้ำเติมสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ภายในประเทศให้มันหนักมากขึ้น นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับ